ว่าด้วยเรื่องออกกำลังกายช่วยอาการบาดเจ็บ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมเต็นท์จาก Better Fitness นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะครับที่เกี่ยวเนื่องจากการบาดเจ็บ หรือว่าช่วยเรื่องอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราก็อยากจะมาพูดถึงกันก่อนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจอยู่นะครับว่าจริง ๆ แล้วเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นตัวการกระตุ้นเลยไม่ใช่หรอหรือว่าเป็นการทำให้เกิดอาการบาดเจ็บไม่ใช่หรอแต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการออกกำลังกายนะครับก็คือการออกกำลังกายที่ผิดท่าทางนะครับหรือว่าอาจจะไม่ถูกรูปแบบนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายมากกว่านะครับส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับท่าที่ออกหรือว่าการที่เราเนี่ยไปออกกำลังกายแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บนั้นๆนะครับซึ่งมาพูดถึงตรงนี้กันนิดนึงนะครับเวลาที่เราบาดเจ็บหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยพอเราบาดเจ็บมันเป็นเรื่องสำหรับการที่เราออกแรงเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆถ้านานพอนะครับต่อให้มันเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับผมขอยกตัวอย่างเรื่องนึงนะครับก็คือจริงๆอันนี้เป็นเคสจริงๆเลยนะครับจากลูกค้าของผมที่เคยเจอนะครับซึ่งเขาเองนะครับเปิดร้านอาหารนะครับเขามีหน้าที่เหมือนแค่แบบเปิดประตูหยิบรับเสิร์ฟอาหารนะครับจากลูกน้องของเขาเขาก็มีหน้าที่หยิบอาหารหยิบไปหยิบมาส่งไปส่งมานะครับแต่ว่าเขายืนเป็นเวลานานนะครับที่สำคัญนะครับอาการบาดเจ็บของเขาก็คือเรื่องของหมอนรองกระดูกปิ้นนะครับก็คือปิ้น2ข้อนะครับก็จะเป็นช่วงบริเวณ C กับช่วง L นะครับแล้วรู้ไหมครับว่าอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้หมอนรองกระดูกของเขาปิ้นนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ยืนไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับหรือว่าหลายๆคนนะครับอาจจะบาดเจ็บจากท่านั่งของเราที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเวลาที่เรามี posture หรือว่าท่าทางต่างๆในกิจวัตรประจำวันที่ไม่ดีนะครับการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงได้นะครับแต่ว่าผมขอโยงไปจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงว่าเฮ้ยจริงๆผมเคยบาดเจ็บใช่ไหมครับบาดเจ็บหลังด้านล่างแต่ออกกำลังกายก้นเฮ้ยหลังด้านล่างของผมหายเจ็บซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองภาพไม่ออกนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับแต่อยากจะให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจริงๆแล้วระบบประสาทของเราเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประสาทระบบกระดูกและก็ระบบกล้ามเนื้อนะครับซึ่ง3ระบบเนี้ยเขาทำงานควบคู่กันไปนะครับซึ่งถ้าเกิดระบบใดระบบหนึ่งทำงานได้ไม่ดีก็จะส่งผลให้อีกระบบหนึ่งเนี่ยทำงานไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับตัวแรกนะครับเราพูดถึงระบบประสาทกันก่อนระบบประสาทเนี่ยจริงๆแล้วฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็มีหน้าที่การควบคุมกล้ามเนื้อใช่ไหมครับถ้าเกิดระบบประสาทของเราสั่งการไม่ดีสมองไม่สามารถสั่งให้แขน พับขึ้นมาแบบนี้ เราก็ไม่สามารถยกแขนหรือพับแขนได้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดต่อไปมีกระดูกที่ผิดรูปหรือว่าผิดมุมไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวในมุมนั้นน่ะได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆมอง 3 ระบบนี้เป็นสิ่งควบคู่กันนะครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยพอมันส่งผลกับการที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อย ๆ นะครับ หรือว่ามีชีวิตประจำวันที่ซ้ำๆเดิมๆทำอะไรเหมือนเดิมนะครับ บางอย่างนะครับเรื่องของระบบประสาทก็จะถูกตัดทอนออกไปนะครับ หรือว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันของกล้ามเนื้อก็จะถูกลดทอนออกไป เพราะว่าร่างกายเนี่ยเขามองว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนี่ แต่ด้วยความที่พอมันถูกตัดออกไปแล้ว มันจะมีการชดเชยนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อมัดอื่น ๆ บริเวณนั้นจะต้องเข้ามาทำงานชดเชยแทนนั่นเอง ซึ่งมันตามมาเรื่องของการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ อยากให้เพื่อนลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าถ้าเราบอกว่าจะให้ biceps เขาหดตัวเข้ามา พอ biceps หดตัวเข้ามา ซึ่งหมายความว่า triceps ก็ต้องมีส่วนที่ยืดออกนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยมีการนั่งที่ไม่ดี เช่น นั่งแล้วงุ้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมครับ มันมีการเข้าหากันของกระดูกใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีส่วนหนึ่งที่กล้ามเนื้อเนี่ย contraction หรือว่าหดตัวเข้าหากัน นั่นหมายความว่าพอมันอยู่แบบนี้เป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยตึงตัว ซึ่งหมายความว่าอะไร part ด้านหลังหรือว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีการถูกยืดออกเป็นเวลานานนะครับจำได้ไหมจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะมีการหดตัวแล้วก็สามารถยืดตัวออกได้ด้วยแอคตินกับไมโอซินนะครับ ซึ่งตรงนี้เองพอกล้ามเนื้อถูกงุ้มมาด้านหน้า ยืดออกด้านหลังเขา contraction ได้ไม่ดี นั่นหมายความว่าเขาอ่อนแรงนะครับ หรือว่า weak นั่นเอง ถ้าเกิดอย่างนี้พอเราสิ่งที่เกิดขึ้นภาพในหัวของเราเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเอ้ยด้านหน้าตึงเราก็ยืดแต่ด้านหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องทำให้กล้ามเนื้อส่วนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part ด้านหน้าหรือ part ด้านหลังที่มันอ่อนแรง ก็ต้องทำให้เขาแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ โดยการใช้การออกกำลังกายนั่นเองนะครับ